รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางรุ่งทิวาบุญศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานกเขียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขตหนึ่ง สรุปผลการปฏิบัติงาน ห้า ด้าน หนึ่ง การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา สอง การบริหารจัดการการเรียนรู้ สาม การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา สี่ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารกิจการของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม เน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการประเมินคุณภาพภายใน มีการรายงานการประเมินตนเอง ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงานทุกขั้นตอน
สอง การบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนานกเขียน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่เหมาะสม บูรณาการคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมอันพึงประสงค์ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงานโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม และหลักการบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ ครูจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีสื่อการสอนที่หลากหลาย เพียงพอ มีสื่อเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกในการสอน มีการนิเทศการเรียนการสอนแบบกัลยาณมิตร และมีการวัดประเมินผลที่สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ที่คาดหวังและครูมีงานวิจัยในชั้นเรียน
โรงเรียนบ้านนานกเขียน ได้ขับเคลื่อนจุดเน้นเชิงนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเร่งด่วน ระยะยั่งยืน ดังนี้ อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ลายมือสวย สื่อสารภาษาอังกฤษ ทักษะดิจิทัล มีความรับผิดชอบ มีวินัย และจิตอาสา ครู นักเรียน มีความปลอดภัย จุดเน้นระยะเร่งด่วน น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการสมวัย ยกระดับผลสัมฤทธิ์ ใส่ใจสาระการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตร ทักษะอาชีพ และการมีงานทำ สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ระบบประกันคุณภาพภายในเข้มแข็ง
นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานนักเรียน ตามโครงการการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษา และประสิทธิภาพการศึกษาจังหวัด ในหัวข้อโครงงาน เศรษฐกิจพอเพียง เน้นคุณธรรม จริยธรรม จากกระทรวงศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนได้รับรางวัลการประกวดโครงงาน ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา ในหัวข้อโครงงาน คนดีมีน้ำยา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิต เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการเป็นแบบอย่างการประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรมให้กับสังคม จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม
สาม การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ได้บริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ โดยยึดระเบียบแนวปฏิบัติของทางราชการอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ได้ส่งเสริมพัฒนา แก้ปัญหา และสร้างขวัญกำลังใจให้ครูสามารถพัฒนาตนเอง เพื่อส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการประชุม การนิเทศ อบรม สามารถนำความรู้มาประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอน ทุกคนมีความพอใจในการบริหารงาน และพึงพอใจในการปฏิบัติงาน ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้บริหารจัดการและส่งเสริมให้ครูได้ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีกิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านและมอบข้าวสารอาหารแห้งแก่ครอบครัวนักเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ช่วยเหลือจัดหาทุนการศึกษาให้ผู้เรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้และแสดงความรู้ความสามารถของตนเองได้ตามความต้องการ ความถนัด ความสนใจอย่างหลากหลาย ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน สี่ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองทั้งด้านความรู้และคุณลักษณะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนางาน พัฒนาวิชาชีพ ตามหลักการครองตน ครองคน ครองงาน ส่งเสริมให้ข้าราชการ ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ รู้จักและพัฒนาทักษะชีวิตในฐานะพลเมืองที่ดี ได้บริหารจัดการและร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ให้เกิดแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พี แอล ซี ส่งเสริมและสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างแท้จริง ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ พัฒนาหลักสูตร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน ได้มีส่วนร่วมพิจารณางบประมาณและแผนพัฒนาท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา เพื่อระดมทุนก่อสร้างบ้านนักเรียนตามโครงการสารคามหนึ่งห่วงใยสร้างบ้านให้เด็กยากไร้ด้อยโอกาส โรงเรียนบ้านนานกเขียนได้ดำเนินงานการจัดกิจกรรมตามนโยบายกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการพัฒนาสมอง จิตใจ ทักษะชีวิต และสุขภาพ มีกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนอย่างหลากหลายตามความถนัดและความสนใจ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สุขศึกษา และพละศึกษา มีผลการประเมินความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียนได้รับการชื่นชม นักเรียนเป็นคนดี มีปัญญา และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข รางวัลที่ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นที่ประจักษ์ของโรงเรียนบ้านนานกเขียน ด้านโรงเรียน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน มีดังต่อไปนี้
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดง มแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู